ปัญหาไม่มีอยู่จริง ปัญหาเป็นเพียงจินตนาการไม่เคยมีปัญหา เป็นไปไม่ได้ ตัวคุณไร้ปัญหา ปัญหาคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ขีดทุกๆปัญหาล้วนเป็นเช่นนั้น ครูของฉัน ปัญหาทุกอย่างมีต้นตอมาจากความทรงจำ ปัจจุบันขณะไม่เคยมีปัญหา เฮล ดวอสกิน ถ้าไม่มีจิตใจของมนุษย์ก็ไม่มีปัญหา ปัญหาทุกอย่างล้วนอยู่ในจิตใจของเรา ปัญหาทุกอย่างถูกสร้างขึ้นโดยจิตใจ แอนโทนี เดอเมโล เอสเจ จากหนังสือ Rediscovering Life ความจริงก็คือปัญหาเป็นเรื่องราวที่อีกอย่างที่ ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยความคิดในจิตใจ จิตใจตีความชีวิตของเราด้วยการเล่าเรื่องราวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น และกำลังเปลี่ยนไปเป็นปัญหา การจะมีชีวิตที่ไร้ปัญหาเราต้องไม่เชื่อจิตใจ แต่ใช้พลังของการรับรู้เข้าไป รับรู้จิตใจของตัวเราแทน เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่กับการรับรู้มากขึ้นเรื่อยๆ เราจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาทั้งหลายคือข้อจำกัดที่เกิดจากการจินตนาการไปเอง การรับรู้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งก็คือตัวคุณนั้นจะมีปัญหาไปได้อย่างไร เมื่อคุณเอามือไปลนไฟแล้วพูดว่า อุ๊ย ร้อนจัง มือฉันกำลังไหม้แล้ว โอ๊ยตาย ฉันมีปัญหาแล้ว จากนั้นคุณก็ชักมือกลับออกจากไฟ ทำซ้ำอย่างนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งวันหนึ่งก็เห็นว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เลิกทำซะ ถ้าคุณมีปัญหา นั่นหมายความว่าคุณกำลังยื่นมือไปหาปัญหา แล้วก็ตะโกนว่าเจ็บจังเลย แล้วก็ทำท่าเหมือนว่าคุณไม่ได้แหย่มือเข้าไป คุณทำเหมือนไม่ได้ทำ แต่จริงๆแล้วคุณทำ เลสเตอร์ อีเวนสัน จากหนังสือ Happiness is Free เล่ม 1-5 ปัญหาทั้งหมดมาจากอัตตา คุณเป็นอิสระเสมอหากคุณไม่ให้ค่าปัญหา ครูของฉัน ความยากอยู่ที่ว่าเมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีปัญหา คุณจะได้เจอกับปัญหาแน่นอน แต่ถ้าหากคุณรับรู้ได้ว่าความจริงแล้วเป็นจิตใจและความคิดของจิตใจที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวเชิงลบให้คุณฟังอยู่ คุณก็จะยอมให้สิ่งที่คาดว่าจะเป็นปัญหาสลายหายไป เพราะความเชื่อของคุณไม่ยึดเหนี่ยวมันไว้กับตัวคุณหรือโลกอีกต่อไปแล้ว ใครก็ตามที่พูดว่าฉันมีปัญหาในจิตใจของเขาย่อมมีปัญหา จิตใจคือที่เดียวที่มีปัญหา เพราะคุณไม่สามารถมองเห็นหรือบ่มเพาะปัญหาจากที่อื่นได้อีก นอกจากในจิตใจ ทุกสิ่งที่คุณมอง ทุกสิ่งที่คุณได้ยิน ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสล้วนอยู่ในจิตใจ และคุณได้ประสบมันผ่านทางจิตใจทั้งสิ้น ซึ่งนั่นเป็นที่ที่รวมทุกสิ่งเอาไว้ เลสเตอร์ อีเวนสัน จากหนังสือ Happiness is Free เล่ม 1-5 ฉันจะบอกเรื่องบางอย่างที่ทรงพลังมากให้คุณฟัง ว่าปัญหาไม่ได้มีอยู่ในที่ใดเวลาใด ที่ไม่มีคือไม่มีรักเท่านั้น ครูของฉัน เมื่อคุณไม่ได้ต่อต้านอะไร เมื่อคุณยอมรับทุกอย่างแบบที่มันเป็น นั่นคือความรัก ที่ใดมีรัก ปัญหาจะไม่สามารถมีอยู่ได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมปัญหาจึงไม่สามารถแตะต้องตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ เพราะคุณคือความรักบริสุทธิ์ เป็นความรักที่สุดแสนบริสุทธิ์ จนจิตใจเข้าไปโน้มน้าวไม่ได้ ความรักต้อนรับอย่างเต็มที่ ยอมรับ ยอมให้ และไม่มีเจตนาใดแอบแฝง เป็นความรักแบบที่ผู้ตื่นรู้ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายได้แสดงให้กับหมู่ชน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า พระเยซูคริสต์ เล่าจือ พระกฤษณะ และอีกมากมาย ความรักอันบริสุทธิ์ซึ่งเป็นตัวคุณนี้จะไม่มีปัญหาใดๆเลย แต่จากมุมมองของบุคคลที่มีขีดจำกัด ปัญหาคล้ายจะเป็นของจริง จิตใจของเรามีปฏิกิริยาที่ตรงข้ามกับการรับรู้ไร้ขีดจำกัด มันต่อต้านและฝืนต้าน แทนที่จะยอมรับและยอมให้ ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติและโดยตัวของมันเอง จงอย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ทำอย่างนั้นรังแต่จะสร้างทุกข์ จงปล่อยให้ความเป็นจริง เป็นจริง ปล่อยให้สิ่งต่างๆไหลไปตามธรรมชาติอย่างที่มันควรจะเป็น เล่าจือ เมื่อไม่มีการทุ่มจิตใจบังคับให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างที่ใจเราอยากให้เป็น เมื่อนั้นสิ่งต่างๆจะเคลื่อนไหวและคลี่คลายได้อย่างเป็นอิสระ กัลยาณีวอรี จากการใช้หลัก The Secret ฉันพบว่าเมื่อเวลาที่ฉันมีความสุข ชีวิตแทบจะไม่มีปัญหาเลย เพราะในสถานที่แห่งความสุขปัญหาจะไม่สามารถปรากฏขึ้นมา หรือถ้าปรากฏมันก็จะเล็กจ้อยและไม่มีความสามารถที่จะมารบกวนความสุขของฉันได้เลย เวลาที่ฉันมีความสุข ปัญหาดูเหมือนจะเป็นแค่รังมด เมื่อเทียบกับเวลาที่ฉันเศร้าโศก และปัญหาที่เล็กที่สุดดูเหมือนใหญ่เทียมภูเขา ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลแล้วที่ในเวลาที่คนเรามีความสุขขั้นสูงสุด ตรงจุดที่เรารู้ว่าตัวเองเป็นใคร ปัญหาจะไม่มีอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว ในโลกนี้ปัญหาไม่มีทางจบสิ้น ถ้าคุณพยายามหาจุดจบของมันอยู่ร่ำไป และพยายามจะแก้ไขปัญหาบนโลกนี้ คุณมีแต่จะเจอปัญหาไปเรื่อยๆ ตราบใดที่สติของคุณคิดว่าปัญหามีอยู่จริง ต่อเมื่อคุณค้นพบตัวตนที่แท้จริงนั่นแหละ คุณถึงจะได้พบจุดจบของปัญหา เลสเตอร์ อีเวนสัน จากหนังสือ Happiness is Free เล่ม 1-5